ไปงั้นอีกคนอย่างผมอ่ะเออเอาเด็
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆแต่หยุดอยู่ตรงนี้แค่ที่เดียว
พี่เล็ก
จ๋า
พี่เล็กอย่ามาพูดจากกระล่อนแบบนี้นะ
เราไปที่เกลำวงดีกว่านะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องฝ้ายนะคะ
นะจ๊ะน้องสาว
น้องสาว
ที่แพลวได้ยินเนี่ยไม่ผิดหรอก พี่เล็กจะดูแลแพลวจนถึงอ้วงสุดท้ายของชีวิตพี่เล็กเลย
และแพลวจะเชื่อใจพี่เล็กได้แค่ไหนกันเชียว
เอาการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วกันนะแพลวนะ
การกระทำอย่างนั้นเหรอ
ผู้เล็กคอยไป
งั้นขอดูกันก่อนละกัน
และแพรวพัน
ว่าการกระทำพี่ใช้ได้หรือเปล่า
พยายามถามความรู้สึกของแพรวพันว่าเป็นเช่นไร
ดูลายมือสิ
ดูทำไมอ่ะ
จริงหรือไม่ที่พ่อพูด
มันเขียนว่ารักแพลว
คนเรารักกันทำไมต้องกอดกันด้วย
ต้องกอดสิจ้าคนสวยยิ่งจูบด้วยก็ยิ่งหวานมัน
มันหวานยังไงเหตุใดจึงเป็นอย่างนั้น
เอางี้อย่ามัวถามกันลองให้กอดแล้วจะเข้าใจ
ใช่หรือบอแกล้งสอนให้เธอความรัก
ถ้าพี่ไม่รักก็คงไม่อยากสอนให
มั้นน่ากลัวอยู
ถ้าแม่ก่ลัวครูจะรู้อะไรล่ะ
งั้นแค่จับมือได้ไหม
ขอโอบไหล่นิดนึงแล้วกัน
อ่ะยอมก็ยอม
งั้นหอมสักทีได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้
เงียบเอาไว้เดี๋ยวใครเขาจะรู้ทัน
แกล้งช่วยโอกา
ก็ช่วยโอกาสแค่น้องเท่านั้น
ส ยิ่งยืดเป็นหมื่นเป็นพัน
ที่รับประกันไม่เคยสอนใคร
อ่ะกอดกันนี้
จ้าแล้วจูบอีกหน่อย
ไม่หน่อยแล้ว
เดี๋ยวบ่อยๆแล้วจะติดใจนะ
งั้นช่วยสอนสั่งแต่น้องคนเดียวได้ไหม
สาบานจะมอบหัวใจสอนให้น้องคนเดียว
พี่เล็กน่ะ แพลวจะเชื่อได้ยังไง ดูท่าทางพี่เล็กต้องกระล่อนจะตายเจ้าชู้เจ้าเล่ห์แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
กูได้ไงอะเฮา เฮาสิรักเจ้าเพียงผู้เดียวเด้อ
ยอมก็ยอม
งั้นหอมสักทีได้ไหมจ๊ะ เงียบเอาไว้เดี๋ยวใครเขาจะรู้ทัน
แกล้งช่วยโอกา
ก็ช่วยโอกาสแค่น้องเท่านั้น
ส ยิ่งอื่นเป็นหมื่นเป็นพั
ที่รับประกันไม่เคยสอนใคร
น อ่ะกอดกันนี้
จ้าแล้วจูบอีกหน่อย
โอ้ยไม่หน่อยแล้ว
เดี๋ยวบ่อยๆแล้วจะติดใจนะ ตา
โอ๊ย เน่ หอมอย่างนี้ไปขอเลยป่ะ หอมขนาดนี้ต้องไปขอแล้วล่ะ
ขอใครขอกับพี่รูนเหรอ
ขอกับพี่รูนไง
พี่รูนเรียกเท่าไหร่อะว่ามาดิ
เก้าล้าน
กูต้องขายเวทีซะมั้งเนี่ย เหลือเก้าร้อยได้ไหมล่ะผ่อนเอาเดือนละเก้าร้อย
ถูกไปแล้วปะ
สาบานจะมอบหัวใจซ่อนให้น้อง เดียว
เพื่อความมีความรู้สึกว่าถ้าได้อยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขและความอบอุ่น และทั้งสอง
อะไรขาดอะ
จักรแลค่ะ
แล้วก็